อีกมื้อสองมื้อนี่ละมั้งเนาะ ที่จะไปหยังล่ะ งานอันอาจารย์หมีนะ พอดีล่ะกับส่งเณรส่งหมู่ภิกษุทั้งหลายออกไปจาริกะคัง จาริกะตังคะธุดงค์ ชื่อเต็มๆ มัน ไปเที่ยวป่า ถ้าบอกภาษาบ้านเฮา ไปฝึกกรรมฐานในป่า คนเข้าใจแต่ว่าไปธุดงค์ ธุดงค์ <laughs> ธุดงค์นั่นน่ะ คือข้อวัตรปฏิบัติทั้งเบิด 13 ข้อ เรียกว่าธุดงควัตร ธุตังควัตตะ เรียกว่าธุดงควัตร 13 ข้อ นี่จั่งเอิ้นว่าวัดแท้ อันนี้มันเป็นวัดวาอาราม หมายถึงที่อยู่ของหมู่ภิกษุสงฆ์ซื่อๆ คำว่าพระจั่งซี้ คนก็บ่ทันเข้าใจ บวชเข้ามาเอิ้นว่าพระเลย มันบ่ได้แม่นว่าพระเด้ มันบ่ทันได้เป็นพระ เป็นรูปแบบ เป็นหมู่ภิกษุสงฆ์ซื่อๆ สงฆ์คือสงเคราะห์หรืออยู่ร่วมกัน นั่นแหละ พวกชาวบ้านชาวเมืองธรรมดาสิไปจักทีปจักแดนหยัง บ่ฮู้จักอันใดเป็นพระ อันใดเป็นหมู่ภิกษุ บ่ฮู้จัก ว่าแต่เข้ามาแล้วว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ถูก บ่งามตามความคิดของเจ้าของ ก็เข้าใจว่าพระบ่ดีโลด จะไปเหมารวมเด้อว่าพระ แยกให้มันเป็น กว่าสิเป็นพระได้ ต้องผ่านข้อวัตรปฏิบัติต้องพอแฮงอยู่เด้ คำว่าวัตรนี่คือวัตระตัวนี้ เป็นธุดงควัตร 13 13 ข้อ เฮาเฮ็ดได้เคิ่งหนึ่งมันก็โอเคแล้วนะ เฮ็ดได้จักเคิ่งหนึ่งหรือกายเคิ่งไปจักหน่อย เป็นเจ็ดข้อ เป็นแปดข้อนี่ก็ได้การแล้วนะ นั่นแหละ <coughs> ก็ส่งภิกษุสามเณรไปเข้าสู่ประสบการณ์จริงในป่าพู้น ไปอยู่นำถ้ำนำผานำป่า ไปหม่อง ไปอยู่ที่มันบ่คุ้นเคย หม่องมันบ่คุ้นชิน ไปฝึกจิตตัวเอง ไปฝึกความคิดตัวเอง ไปฝึกละอารมณ์ตัวเอง บ่ฮู้จักฮอดธรรมยุต บ่ฮู้จักฮอดมหานิกาย แยกแยะบ่ทันได้เป็นเด้ คิดว่าสิเข้ามาควบคุมวัด ควบคุมพระเนี่ย บ่มีทาง คนละเรื่องคนละโลกกันแล้ว จริงผู้เพิ่นฝึกหัด ถ้าสิเว้าโดยเป็นกลางๆ เอาไว้ก็ว่าพระศีล 227 227 แม่นมันก็ท่อกันเบิด แต่ว่ามันมาต่างตรงที่ว่าผู้ปฏิบัติกับผู้ไม่ปฏิบัติ ผู้ทำตามกับผู้ไม่ทำตาม นี่มันมาต่างกันตรงนี้เด้ แต่แล้วยังมาบวกธุดงควัตรเข้าไปอีก 13 ข้อ โอ้ย เยอะแยะ สาชาวบ้านมันสิจักโคตรพ่อโคตรแม่มันหยังเนาะ มันบ่ได้สะออนเด้ แต่สิเว้าตามจริงๆ แล้วมันพอมันเต็มมันเลย มันได้ทำเฮานี่ <coughs> เนี่ย บ่จักหยัง กว่าสิเป็นพระ กว่าสิเป็นสมณะได้ มันพอแฮงอยู่ สามเณรแปลว่าผู้เตรียมตัวที่จะเข้าถึงความสงบ สมณะแปลว่าผู้สงบ สงบกาย สงบวาจา สงบใจ สามเณรนะ ผู้เตรียมตัวที่จะทำให้ถึงความสงบ คือแปลว่าเขากำลังฝึกหัดอยู่ เอาเขาไปฝึกไปหัดตัวเขาเอง กว่าสิละได้ พระนี่เริ่มต้นตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป อันนี้เป็นเรื่องภายใน ภายใน คนมันบ่ได้รู้จักดอก มันสิจักอีหยัง ภาษานอนอยู่เฮือนซื่อๆ <coughs> กินข้าวมื้อละบักสามสี่ห้าคาบพุ้น มันสิรู้จักทีปจักแดนหยัง กินอยู่เบิดมื้อเท่าค่ำ ตื่นขึ้นมาก็หากิน เขี่ยกินคือไก่นี่ มันสิไปรู้จักอีหยังกับคำว่าพระ สิไปรู้จักหยังกับคำว่าสมณะภิกษุสามเณร ตื่นเช้าขึ้นก็แตกออกจากฮัง จ๊าบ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 ไปกับลูกกับเต้า เขี่ยกิน ไปเห็นอีกครอบครัวหนึ่งก็ตีแย่งชิงกัน แย่งชิงหม่องหากินกัน แย่งชิงหม่องเขี่ยกินกัน เนาะ มันสิบ่ได้ต่างจากไก่เด้ <laughs> ลูกแม่นี่พ่อนี่ เขี่ยกินไป ไปเห็นกันก็มั่งใส่กัน ตีกัน แย่งหม่องเขี่ยกินกัน มันสิไปเข้าใจหยังกับภิกษุสามเณร หมู่เหล่ากอสมณะทั้งหลายเหล่านี้เนาะ แล้วมันเทียบกันบ่ได้เด้ ภาษานอนเฝ้าเฮือนเจ้าของซื่อๆ ส่ำนั้นหนึ่ง <laughs> บ่กล้าเสียสละอีหยังจักเม็ด แล้วเฮาจึงเอาหมู่ภิกษุสามเณร ภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร แปลว่าผู้ขอก็ได้ ขอออกจากโลกนี่แหละ ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร สามเณรแปลว่าผู้เตรียมตัวให้เข้าถึงความสงบ อยู่ในขั้นตอนการฝึก บ่ทันได้เป็นพระทั้งภิกษุทั้งสามเณรนั่นแหละ ถ้าพระแล้วนี่นะ ความตายเป็นเรื่องปกติ บ่มีความหวั่นไหวในความตาย นี่ตัดสักกายทิฏฐิ บ่มีความสงสัยเรื่องของกรรมอีกแล้ว บ่สงสัยเรื่องของกรรม บ่สงสัยเรื่องของธรรม เป็นผู้มีจิตไม่คิดทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์นั้นด้วย นี่พระโสดาบัน เนี่ย ผู้นี้ พวกนี้ มุ่งตรงไปนิพพานอย่างเดียว บ่เกินเจ็ดชาติ พวกสัตตุคตะปรมะโสดาเนี่ยไม่เกิน 7 ชาติ ผู้เร่งความเพียรเข้าไปอีกแน่ก็ไม่เกิน 3 ชาติ โกรังโกระ ผู้มีปัญญาหนักแน่นขึ้นมาอีก เอกพีชี อีกคราวเดียว เกิดคราวเดียว ก็เป็นอรหันต์นะ มันสิฮู้จักหยังอันแนวจั่งซั้น ว่าเฮามาฝึกเฮาหัดกันนี่ เขามาเนี่ยเขาก็ศึกษาพระวินัยของเขาเด้ โอ้ย พระวินัยพระพุทธเจ้านั่นแน่นหนา หนักแน่น บ่มีฟิวก็แล้วกันนา บ่มีละหลวมก็แล้วกันนา ภาษากฎหมายของโลกเขียนไปตามกิเลสเจ้าของซื่อๆ เว้ย ให้มันเลยออกจากพระวินัยของภิกษุสะก่อน จั่งมาว่าโลกวัชชะวัชแชะ ตั้งแต่ผัวกับเมียสูก็ยังผิดกันอยู่ มาติผู้อื่นเฮ็ดหยัง <coughs> จั่งว่าเฮาสิให้ไปประมาณ 10 นี่แหละ พวกไปก่อนแล้วก็ไปหลายแล้วล่ะ นั่นแหละ พวกไปก่อนก็ไปหลายแล้ว ไปเรื่อยๆ ไปทีละองค์ก็มี นี่คือเขาเจ้าเริ่มสิตั้งมั่นได้แล้ว จิตใจตั้งมั่นแน่วแน่มั่นคง เป็นสมาธิได้แล้ว เป็นฝีมือจิตตั้งมั่นแล้ว <coughs> ส่วนการสิละหรือบ่ละอีกเรื่องหนึ่ง นั่นเป็นเรื่องเฉพาะของเพิ่นเอง เพิ่นจะรู้ในตัวเพิ่นเอง เพิ่นก็เดินทางออกไปของเพิ่น ไปลำพังผู้เดียว ไปผู้เดียว ไปผู้เดียวนี่จักองค์แล้ววะ สาม หลวงพี่ตึง ตึงบ่ <laughs> อีกผู้หนึ่งอะนะ ตึงบ่วะ นั่นแหละ ผู้หนึ่งก็ไป หลวงพี่ทัดจังซี่ก็อยู่ฟากลาวพุ้นล่ะ พุ้น อีกผู้หนึ่งชื่อว่าแว่น ไปก่อนหมู่แล้ว อยู่สกลนั่นแหละ อยู่ในภูพานน่ะ เหยียบย่างภูพานเนี่ยมันทั่วซะก่อน นั่นแหละ จังซี่แหละ ก็ไปเรื่อยๆ จังซี่แหละ หลายองค์แล้วละ ที่ไป จื่อซื่อก็บ่ได้ มันหลาย <laughs> จื่อซื่อบ่ได้แล้วล่ะ แล้วจั่งว่าเฮาเป็นผู้มาฝึกหัดดัดตนเอง เฮามาฝึกตนเองเด้ ละความเห็นในความผิดทั้งหลายนั่นแหละ ละความเห็นผิด หลายๆ อย่างล่ะ เรื่องภายในนี่ คือเรื่องอันพระติดปัญหานั่นนี่ ขัดข้องนั่นนี่ เฮาก็ค่อยแนะนำให้ แก้หนทางให้ ส่วนคนบ่ติดขัดปานใดดอก ติดขัดตั้งแต่ว่ากูซังอีนั่น ซังอีนี่ อีนี่นั่นบ่เฮ็ดถืกใจกูซื่อๆ นี่แหละ เนาะ บ่พอใจนะ มันคนละชั้นอยู่เด้ <laughs> มันหนากว่ากันอยู่เด้ จั่งซั้นแหละ ไม่ว่าให้เณรเอาไปฝึกซี นะโมอ้วน บ่แม่นนะโมดอก มันนะหมู ถ้ามึงบ่จ่อยกลับมา มึงบ่ต้องกลับมา <laughs> มึงต้องไปลดหุ่นมึงให้มันจ่อยๆซะก่อน เคยกินมื้อละ 4-5 กระสอบมัน ข้าวสารมึงหั่น <laughs> ให้มึงกินมื้อละ 5-6 คำมันได้ซะก่อน ส่วนนะโมน้อยมันบ่มีปัญหาดอก นะโมน้อย <laughs> บักจ่อยมึงจ่อยกว่าเก่าอีกบาดนี้ <laughs> มึงสิว่าเหลือแต่กระดูกบ่ <laughs> ไป สี่ นั่นแหละ เณร นะโมมีสองนะโม <laughs> อันหนึ่งนะหมู อันนั้น <laughs> เล่นกีตาร์ เอิ้นแต่บักจ่อย จ่อยแห้ง <laughs> ปุก อันนั้น ผู้หนึ่งไปฝึกตนเอง ส่วนนั้นอีกผู้หนึ่งเอาไว้นี่ก่อน ส่วนใดละลืมอีกละ <laughs> หลังจากพวกอันปิดเทอม หรือว่าเขาเรียนจบ ป.6 แล้ว ม.3 แล้ว ก็ยังสิมีเณรเข้ามาบวชหลายอยู่ นั่นแหละ มาบวช แต่ผู้ใดอันต้องการบวชตอนนี้ก็มาซะ เหตุการณ์มันสงบเรียบร้อยลงแล้วล่ะ <laughs> เมื่อกี้มันเป็นพวกอันมารเขามายกซูเฮาขึ้นซื่อๆดอก พวกนี้ เฮาขึ้นสูงเขาก็จมลงเองดอก นะครับ เรื่องราวต่างๆก็ทุเลาเบาบางลงเบิดแล้วล่ะ เอกสารอิหยังต่างๆก็ถูกต้องตามกฎหมายแล้วล่ะ กฎหมา รู้จักบ่ล่ะ หมามันมาเฮ็ดเด้ซั่น หมามื้อนี้แหละมันอิหยังดอก มันบ่แม่นกฎหมาย หลายโพดดอก มาหาเรื่องเฮานั่น อยากได้เงิน มันมีแม่งหยังวะ เว้าแม่งตรงๆนี่แหละ มาข่มขู่เอาเงิน บางหมู่เหล่าอยู่โดนหลาย 2-3 ปีเข้ามาแล้วก็มีอิทธิพลเนาะ บ่ย้ายก็เอาออกนะเนาะ <laughs> มีเท่านั้นเด้เฮา เอาไว้แม่งหยัง ภาษาคนบ่มีประโยชน์ ตายถิ่มก็ยังบ่ได้มีประโยชน์ส่ำไก่ซ้ำ ไก่ก็ยังว่าเฮ็ดแนวกินได้อยู่ เนาะ จั่งซั้นแหล้ว จิโปมจิหลีดยังกินได้อยู่ อีปูยังกินได้ หอยยังกินได้ พวกนี้กินบ่ได้เด้ ขิว <laughs> มีสองอย่าง ตายซะสูมันจั่งอันบ่เฮ็ดบาปไปนานนะ แม่นบ่ล่ะ พวกข้าราชการอิหยังต่างๆที่เห็นในนั้น ไปทำงานหม่องใด สูก็จื่อหน้าไว้เด้อ มันไปทำลายฉิบหายเบิดเด้นั่นนะ จั่งซั้นเด้ เฮาบ่ได้สะออนกันเด้ ภาษาจั่งซั้น เอาละ พอ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะ